จ้าพ่อแม่พี่น้องผลงานมื้อนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแฮงเลยเด้อจ้าสาวพิกุลก็ปลูกแค่6ต้นเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสวนสาวของพิกุลก็บ่ได้ใหญ่ปานใด สาวพิกุลคือแบบว่าดีใจมากพี่น้องบ่รู้จะเว้าคำใดเนาะค่ะถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆกับผลงานที่ได้มาเนาะค่ะถ้าแม่นหน้าหนาวมันยังบ่เข้ามาเด้อพี่น้องเฮาก็สามารถปล่อยไว้อีกจักเดือนนึงเนาะค่ะ เพราะว่าอีกจักเดือนนึงเพิ่นก็คงจะแก่เต็มที่อันนี้ก็ถือว่าแก่ค่ะแต่ว่ายังบ่แก่เต็มที่ปานใดเนาะค่ะพี่น้องแล้วสาวพิกุลก็จะเก็บอันนี้ ไว้ปลูกปีหน้าเนาะค่ะ เป็นไดพี่น้องดีใจกับสาวพิกุลบ่ค่ะเมืองมีแต่หัวงามๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสาวพิกุลก็คงจะแบบ หลังจากที่ถ่ายคลิปแล้วสาวพิกุลก็จะลงไปปอกชิมเนาะค่ะครั้งแรกในชีวิตที่จะกินบัวหิมะพี่น้องบ่รู้จะบอกคำใด <laughs> ตื้นตันมากดีใจนะคะดีใจกับผลสำเร็จของตัวของโอ้ยงามคักงามแน่ ไปจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปชิมกันเนาะค่ะเดี๋ยวนี่จ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลก็เอาหัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะมาปาดซิมมึงเนาะค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาปอกกันเลย สาวพิกุลก็บ่รู้ดอกค่ะว่าต้องปอกออกหลายปานใด <laughs> หัวใหญ่มากเลยเนาะค่ะ ป๊าด มึงพี่น้องเหลืองๆเนาะค่ะ ถ้าเอาไว้อีกจัก อาทิตย์หนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์มันคือจะแก่จัดพอดีนะคะหรือว่าสาวพิกุลคุณเลี้ยวไปกับบ่รู้ ปลูกเองกินเองนะคะปลอดสารพิษด้วยนะจ๊ะ ปีหน้าสาวพิกุลก็จะปลูกหลายกว่าเก่าเนาะค่ะว่าสาวพิกุลฮู้แล้วว่าปีนี้มันเกิดมันได้มันประสบความสำเร็จนะคะพี่น้อง เมืองจากพี่น้องจ๋าบอกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมมันคำแรกกันด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวพิกุลก็พอจะได้ซิมด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า หวานหวานจืดๆแต่ว่ากรอบมากค่ะ คือเขาว่าพี่น้องถ้าว่าจัก2-3 มื้อนี่คงจะหวานมากนะจ๊ะ แต่ว่ากรอบมากๆ แต่ก็อร่อยอยู่ได้พี่น้อง กรอบๆ คล้ายๆกับเรากินมันแก้วเนาะค่ะมันแก้วบ้านเราเห็นไหม หัวขาวๆไหมคะ หัวเดียวเนี่ยกินมาหมดเลยพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่นึง รสชาติถือว่าใช้ได้พี่น้อง บ่หวานมาก มันเป็นหวานๆ จืดๆ กรอบๆ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าสาวพิกุลว่าคันปล่อยให้แก่อีกนิดนึงนี่คงจะหวานเจี๊ยบเลย สาวพิกุลเห็นเขาโพสต์ขายอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง เขาเจ้าปอกออกมามันจะเหลืองโอ้ยเลย มันคือจะเป็นตาหวานคักเนาะค่ะ อันนั้นสงสัยมัน สาวพิกุลสงสัยว่ามันอาจจะแก่จัดแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เหลืองอยู่ค่ะ แต่ก็บ่เหลืองปานใดเนาะค่ะ แต่ที่เขาโพสต์ขายที่ไร่ขายแม่ โอ้ย มีแต่หัวงามๆ เนาะค่ะ แต่นี่ก็ถือว่าผ่านพี่น้อง แต่ว่า จะเป็นของแบบว่าของโปรดของสาวพิกุลเลยก็บ่แม่นเด้อจ้ะ ใจพิกุล สาวพิกุลไปซื้อมากินแบบหลายๆ ก็บ่แม่นเนาะค่ะ กินได้แต่ว่าบ่กินก็ได้ แม่นบ่ แม่นค่ะ บ่กินก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้แม่นว่า ว้าว มัน โอ้ พระเจ้าจอร์จนะ ยอดมาก มันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็อาจจะมัก แต่ว่าสาวพิกุลว่ามันโอเค มันก็บ่ได้ว่าเป็นขวัญใจของสาวพิกุลเลยเนาะค่ะ แต่ว่ากินเล่นๆ ก็โอเคค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะให้กินแบบว่าเป็นกิจจลักษณะคือจั่งเฮากินพวกองุ่นพวกเงาะแบบนั้นมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวพิกุลมันคือมันแก้วคักโพด มันหวานจืดๆ มาพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นมักเพิ่นก็คงจะว่ามันแซ่บหลายเนาะค่ะ สาวพิกุลก็บ่ได้ว่ามันบ่แซ่บเด้อพี่น้อง สาวพิกุลว่ามันโอเคอยู่ เว้าไปเว้ามาสาวพิกุลกินกับหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วคนที่บอกสาวพิกุลว่าอยากเห็นสาวพิกุลปอกแล้วก็กินมารสชาติมันไหนนี่ได้จับมามึง สำหรับสาวพิกุลสาวพิกุลว่ามันโอเคนะคะ พี่น้องจ๋า คันผู้เพิ่นมักเพิ่นก็จะว่าป๊าดมันแซ่บแท้มันคือดีแท้อหย่างจังซี่เนาะค่ะ แต่สาวพิกุลก็ว่ามันโอเคอะ จ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคลิปนี้ถูกใจผู้ใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพิกุลในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพิกุลเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ สาวพิกุลก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมที่เขามาติดตามแล้วเนาะค่ะ สาวพิกุลดีใจหลายหลายที่เฮ็ดคลิปแล้วมีคนเบิ่งเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย